หลังจากปลดปล่อยนาฬิกาทรายข้าขึ้นเป็นผู้พิทักษ์แห่งกาลและเวลา ภาระถัดไปของข้าคือการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ใหม่ ข้ามีสิทธิสร้างสรรค์ศักราชใหม่ โดยไร้ซึ่งเหตุการณ์ครั้นอดีตเข้ามาเกี่ยว ข้าเข้าหาผ้าใบผืนเปล่าใบนี้ ด้วยความนอบน้อมและยับยั้งชั่งใจ หลังจากเตรียมตัวอย่างรอบคอบข้าจึงลงมือวาดลวดลายกลบทับความมืดมน กาลเวลาผ่านไปข้าร่างอาณาจักรต่างๆขึ้น ผ่านไปชั่วอายุไข ข้าแปลงมันด้วยสรรพชีวิต ในศักราชใหม่ของข้าทุกชีวิตล้วนได้รับโอกาสพบความสงบสุข จะเลือกเช่นใดถือเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาเอง อำนาจที่ข้ามีทำได้เพียงแค่ริเริ่มความเพียรเท่านั้น เหล่าปุถุชนจำต้องสานต่อมันให้สำเร็จเอง
สหายข้าความอดทนของพวกเจ้าจะได้รับการปลดปล่อย เพราะข้าเก็บทีเด็ดไว้ท้ายสุด เพราะข้าเพิ่งค้นพบยารักษาโรคที่มีประสิทธิภาพไร้เทียมทาน อีกไม่นานบ้านทางหลังในอาเวิลจะมียานิดติดตู้ไว้ที่บ้าน ยานี้ผลิตจากสูตรโบราณ ประกอบด้วยดอกพิเลออน น้ำหวานในดอกบาโกเวียน ผงที่ทำมาจากฟันของมังกรอาร์ติกัน และอื่นๆอีกมากมาย ผสานด้วยเวทมนต์เอโคเรียนทรงอานุภาพ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในมณฑลถัดไป ที่ซึ่งเสียวิเศษขวดนี้ ทุกโรคร้าย รวมถึงเชื้อทาคัส หายหมดจดในข้ามคืน แน่นอนสิ่งมหัศจรรย์ย่อมมีราคา และพวกเจ้าถามตัวเองว่า จะมีปัญญาซื้อหรือ แต่สิ่งที่พวกเจ้าถามจริงๆก็คือ จะอยู่โดยไม่มีมันได้ไหมต่างหากเล่า เจ้าโกหกช่างจงยาเจ้าไร้ประโยชน์ ประทานโทษนะ เจ้าเป็นใคร เป็นใครสักคนที่ลงชื่อเจ้า ตอนที่เจ้ามาที่ไร่ของข้า ลูกสาวข้าป่วยใกล้ตาย เจ้ารับปากว่าช่วยได้ และข้าก็ทุกสิ่งที่มีจนหมดเลย แต่ผ่านไปแค่สองสามวัน ลูกข้าก็ตาย <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก เวทมนต์ไม่มีทางพลาดหรอก เวทมนต์บ้าอะไรกัน ข้ายังไปให้จอมเวทพมติดู นางพูดอะไรรู้ไหม เป็นแค่น้ำชา แค่น้ำชาจืดจืดเข้านางเขาจะผิดแล้วครับ เอ้ยยาข้ามีคุณภาพดีเลิศ โอ้ย ข้ารับประกันผลรับแน่นอน
การปลอมตัวของเจ้าเป็นอุบายที่ยอดเยี่ยม ชาวบ้านมักเชื่อใจชายชราจิตใจงามมากกว่าผู้อื่น
เป็นตัวแทนลูกค้าที่ไม่พอใจสินค้าเรื่องไงอ่ะหึ ถ้านี่เป็นการเอาคืนแล้วก็เชิญตามสบายเลยนะ แต่ถ้าเจ้าอยากให้ข้าชดใช้แล้วก็ข้าไม่เหลือสิ่งใดจะให้แล้วแหละ
สิ่งที่ข้าปรารถนาช่างจง คือการยกระดับเจ้า พึงให้เจ้าเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่เจ้าเสแสร้งอยู่ตอนนี้
ช่างใจกว้างซะจริงนะแม่คุณ แล้วทำไมต้องเป็นข้าล่ะ
เจ้ามีความมุ่งมานะที่โดดเด่น จะมีผู้ใดหาเลี้ยงชีพด้วยการท่องไปยังดินแดนอันไกลโพ้นของเอาท์เวิลด์ เพื่อขายเภสัชภัณฑ์ต้มตุ๋นกับเวทมนต์ปลอมๆอีกงั้นหรือ
หาเลี้ยงชีพกันเหรอ เรียกว่าเอาตัวรอดดีกว่ามั้ง
แต่เจ้ามีค่ามากกว่านั้น และใช้ชีวิตฉันราชา หาใช่ไพร่ ก่อนที่เจ้าจะถือกำเนิดก็มีการสมรู้ร่วมคิดเพื่อต่อต้านเจ้า จากผู้คนที่หวั่นเกรงว่าเจ้าจะน่าเกรงขามถึงเพียงใด
เจ้ารู้เรื่องนั้นได้ยังไง นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าคือผู้ไถ่บาปของเจ้าชางจง มาร่วมกับข้าและข้าจะยกทุกอาณาจักรมาวางไว้แทบเท้าเจ้า
พืชผลพวกนี้สดดีกงหล่าว
ใช่ อืม เหมือนจะรับพอเลยล่ะไรเดน
เจ้าอยากให้เราอดอยากเลย
เปล่าเปล่าไม่ใช่แบบนั้น แต่เราทำนาทำไร่ตั้งแต่ตอนเด็กๆ สี่สิบปีข้างหน้าเราก็ยังคงอยู่ที่เดิม หลังค่อมและอ่อนแรงเหมือนตาเฒ่าเวย
<laughs> ตั้งแต่รู้จักกันมาเจ้าอยากออกจากฟงเจียนมาตลอด อยู่นี่ไม่มีความสุขเหรอ
บรรพชนของเราทำสงครามใหม่มานักต่อนัก พวกเขาตายด้วยเกียรติและความรุ่งโรจน์ เรื่องราวการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ของเรา <laughs> จะถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ที่เราทำอยู่อาจดูไม่ยิ่งใหญ่แต่มันช่วยให้หมู่บ้านเจริญขึ้นนะ
ข้ารู้ แต่ผิดเรื่องที่ข้าอยากได้ความเร้าใจบ้าง
ถ้าเจ้าต้องการแบบนั้นมาเดิมพันกันหน่อยไหมมื้อเย็นร้านเถ้าแก่เนี้ยโบคืนนี้ใครเติมเกวียนช้าสุดต้องจ่าย
เจ้าเร็วกว่าข้าหรือ ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหรจัดไปไรเดน เฮ้ย อืม โอ้ย กลิ่นหอมสุดๆเลย
หิวใจแย่อยู่แล้วอยากรู้จริงๆว่าคืนนี้เถ้าแก่เนี้ยโบจะทำอะไร
เจ้าทั้งสองอยากกินอะไรก็บอก
ขอบคุณขอรับเถ้าแก่เนี้ยโบ ท่านใจดีมาก
พวกเจ้าก็เหมือนลูกข้าแหละ เจ้าทั้งสองได้ฝึกวิชาที่ข้าสอนบ้างหรือเปล่า
มันก็มีบ้าง ฤดูเก็บเกี่ยวทำให้เรามีเวลาฝึกน้อยนิด
เจ้าอ้างนั่นอ้างนี่ตั้งแต่คำแรกเลยนะกงหล่าว
เออ
ถ้าล้มเหลวในการเตรียมตัว
การเตรียมตัวก็จะล้มเหลว
ถูกดีแล้วที่เจ้าไม่ลืม ลุ้นเอาว่าคืนนี้ข้าจะทำอะไรให้พวกเจ้ากิน
ดีแล้วที่เจ้าเลี้ยงเถ้าแก่เนี้ยโบคงคิดเงินเกินเพราะว่าโกรธแน่ๆ
ข้าเลี้ยงเลย เจ้าเสร็จงานช้าสุดนี่
แต่ข้าส่งเกวียนเสร็จก่อนเจ้า
ส่งเหรอฮะ แต่เดิมพันคือเดิมพัน
ข้าไม่ได้ตกลงแบบนั้น
เจ้าจะเอาใช่ไหม เรามาจัดกันอย่างลูกผู้ชายกันดีกว่า หืม
<laughs> หมายถึงสู้กันอย่างนั้นเหรอ
เออ ที่นี่ เดี๋ยวนี้ เถ้าแก่เนี้ยโบจะได้เห็น และวิจารณ์เราด้วย
สองในสามหรือเปล่า
เข้าท่าดี
เราต้องระวังด้วย ถ้าข้าวของพังเราโดนตะเพิดออกจากร้านแน่
ยังชนะข้าไม่ได้ตามเคย
เดี๋ยววันนั้นก็มาถึงกงหลาว
<laughs> ปล่อยใจตัวเองไปเถอะน่า
อดอยากมาจากไหนวะเนี่ย อาหารอร่อยมากครับเถ้าแก่เนี้ยโบ
ขอบใจไรเดน ข้ายินดีที่ได้ทำอาหารให้กินเสมอ
เถ้าแก่เนียโบ สำนักลินเควรอคำตอบอยู่
ช่วงนี้ข้ายุ่ง smoke
เหลิงเกวย ใครอ่ะ
ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล
เอาไงดี
เตรียมพร้อมไว้
เถ้าแก่เนียโบ แค่ทางเลือกง่ายๆจะจ่ายค่าคุ้มครองให้เราจะให้โรงเตรียมนี้เล็บเป็นจุน
เจ้าจะไม่ได้อะไรจากข้า
นั้นเถ้าแก่เนียโบเป็นทางเลือกที่ช่วยไม่ได้ ว้าย แก หนังยนจริง ตาย
เถ้าแก่เนี้ยโบ เฮ้ย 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 โอ้
กล้าหาญดีนี่แต่มีเรื่องกับพวกข้าพวกเจ้ากล้าดีเกินไปแล้ว
พวกข้าไม่สนว่าเจ้าเป็นใครกันแน่แต่อย่าบังอาจมาทำร้ายเถ้าแก่ของข้าอีก ใครกันแน่ที่กล้าดี ฝีมือเจ้าหรือ
บอกตามตรงข้าก็แปลกใจ
มาเร็วไปช่วยเถ้าแก่เนี้ยโบกัน
ดุย
หยุดอยู่ตรงนั้นละวิ่ง
เขาทำได้ยังไง
ข้าก็ไม่รู้
บังอาจมายุ่งกับธุระของลินกวย รีบไปก่อนจะเจอดี
ให้ทิ้งเถ้าแก่เนี้ยโบนะ ไม่มีวันซะหรอก
เฮ้ย
ฮะ
อืม
อ่า
อื ม มานี่ซะไอ้หมู
อ้อ
นี่พูดดีๆไม่ชอบเป็นหัวหน้าเอออ้อ
อ้า
อืม
เอาอีกไหม ไม่เหลือเฟือเลย
เจ้าควรจะวิ่งหนีหางจุดตูดไปซะ เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหมที่มันมีเรื่องกับลิ
เจ้าต่างหากที่ต้องเตรียมใจเมื่อเจอกับข้า
เฮ้ยฮะ เฮ้ย ยี่ฮะ เฮ้ยฮะ เฮ้ยยี่ฮะ
ย่า
เออหือเต็มหัวเฮียอะไรสกิด ไม่ได้เรื่อง
เอ้ยอะ โหได้ผล
ข้าเหลืออดกับเจ้าแล้ว
ไปซะ ก่อนที่จะโดนเหมือนเพื่อนร่วมสำนักหลินกุยของเจ้า
เจ้ายังไม่ได้อ้อนวอนต่อหน้าเจ้าสำนักลิ้นกวยเลย
แน่ใจเหรอว่าเป็นเจ้าสำนักน่ะ น่าสนใจนี่
กงเหลามานี่เร็ว
เท่าแก่เนี้ยโบ
นิ่งสนิทเลย
ไม่นะหรือว่านาง
ตายเหรอ ยังหรอก
เท่าแก่เนี้ยโบ ทำไมท่าน
กงเหลา
สรุปแล้วเถ้าแก่เนี่ยโบ พวกเขาพร้อมหรือไม่
มีหัวรั้นในบางครั้ง แต่พวกเขาพร้อมแล้ว
ตาเขาเรืองแสงด้วย
ข้าคือลอร์ดหลิวกัง เทพอัคนีและผู้พิทักษ์แห่งเอิร์ธเรียม
เทพหรือ เอิร์ธเลมหรือ
เถ้าแก่เนี่ยโบคอยฝึกปรือพวกเจ้าให้พร้อมตั้งแต่พวกเจ้ายังเล็ก บัดนี้ พวกเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเหมาะสมที่จะเป็นนักสู้ของข้า
นี่ท่านแค่ ทดสอบเลย
เพื่อวัดฝีมือและตัวตนของพวกเจ้าใช่ ปี้หานไขว่เหลียง
สองคนนี้ไม่ใช่อันธพาลเหรอ
หลินเควเป็นสำนักเก่าแก่ที่อุทิศตนเพื่อปกป้องเอิร์ธเรียมมาหลายศตวรรษ
ท่านเอาแต่พูดเอิร์ธแรมหมายถึงโลกหรือเปล่าขอรับ
พวกเจ้าต้องเรียนรู้อีกเยอะ
โลกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเอิร์ธเรียม เอิร์ธเรียมนั้นเป็นหนึ่งในหลายอาณาจักร ทุกอาณาจักรรวมกันเป็นหนึ่งจักรวาล
พวกเขาอาจเป็นคู่อริที่ดูดุร้ายและน่ากลัวเป็นเหตุให้เราต้องมีนักสู้เพื่อปกป้องพิภพของเราเอง
เวลาแห่งศึกการต่อสู้ของทั้งสองพิภพระหว่างเอิร์ธเรียมและเอาเวิลด์กระชั้นเข้ามาแล้ว ศึกนี้ถูกจัดขึ้นทุกศตวรรษแต่ละอาณาจักรจะได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของตนแม้พิภพเราจะอยู่อย่างสงบสุขก็มีชาวเอาเวิลด์บางส่วนใคร่ให้เราทำศึกสงคราม ชัยชนะจากการประลองนี้จะ บรรเทาความกระหายนั้นได้
ข้าสอนพวกเจ้าเท่าที่ทำให้ได้แล้วที่เหลือเจ้าต้องฝึกกับหลอดหลิวกังให้จนจบ
ฝึกอีกเหรอ สองคนนี้ยังสู้พวกข้าไม่ได้เลย อะไร
<laughs> พวกเขาออกมือให้ต่างหาก
ถ้าพวกข้าไม่ยั้งมือ พวกเจ้าไม่รอดแน่
มาเถิด เหล่านักบวชที่สำนักวิชาอู่ชื่อ กำลังรอคอยที่จะฝึกพวกเจ้าอยู่
ข้าพร้อมแล้วขอรับ ลอร์ดลัวแคง
เจ้าล่ะไรเดน
ออกจากฟงเจียนเลย ที่นี่ต้องการข้านะ
เอเฟรมหวังพึ่งเจ้าไรเดนการเป็นนักสู้จะเป็นการรับใช้หมู่บ้านที่ดีที่สุดของเจ้า
ข้าเข้าใจแล้ว
วิเศษมาก ข้าจะตามพวกเจ้าไป ก่อนอื่นข้าขอรวบรวมนักสู้คนอื่นๆก่อน